สวัสดีครับ ใครหานะครับรถไฟฟ้านะครับที่โคตรถูกประหยัดและดีต้องคันนี้ครับ คันนี้ดีไงครับ ผมขออธิบายเป็นข้อๆครับ คันนี้คือตัว MG นะครับ ตัว EV ปี สิบเก้า ที่ออกห้างล้านสองนะครับ และขอบอกมาดีไหน คันนี้ผมสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ฟรีดาวน์ได้ด้วย ผมดูก่อนเลยว่าตัวนี้มันดีไง คันนี้นะครับเราเติมไฟฟ้าใช่ไหมครับ กดไปนี่ปุ๊บ นี่ ด้านนี้เลย เวลาเราเติมที่บ้านใช่ไหมครับ ในสายกาวที่บ้านนี่เติมตรงด้านนี้ ถ้าเราจะไปเติมพวกสถานี นี่ถอดนี้มาเลย และขอบอกครับไฟฟ้านะครับ ที่ผมไปเติมเนี่ย บอกได้เลยว่าตกลิตรละไม่ถึงบาท <coughs> ยังไม่พอครับ เติมนะครับ วิ่ง สามร้อย กว่าโล เติมแค่ สองร้อย กว่าบาทเอง โคตรคุ้ม มาดูกันต่อครับ ตัวนี้มาพร้อมตัวไฟหน้า multi นะครับ นี่ คิว แอล อี ดี น้องโคตรสวย และด้านนี้มาพร้อมตัว แม็ก สิบเจ็ด นะครับ กระจกนะครับ มองข้างไฟเลี้ยวนะครับ แล้วบอกเลยว่าของน้องเนี่ยไม่เคยชนที่เห็นทั้งหมดเนี่ย สีเดิมทั้งคัน เหมือนรถใหม่เลยใช้คำนี้เลยครับ และนี่ครับ กุญแจรีโมทสองตัวนี้เลย แล้วเวลาเปิดปิดนะครับผมเราไม่ต้องกดรีโมทก็ได้ นี่ และขอบอกครับว่าตัวนี้มีจุด blind spot หมายความว่าทั้งข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยเกิดมีจุดบอดรถมาด้านข้างนะครับ มันจะบอกด้วยว่ามีรถกำลังสวนมา ดีมาก อย่างที่บอกครับออกห้างล้านสอง ผมบอกราคาไปบอกเหลือเท่านี้เหรอ หายไปจะเป็นล้านอยู่แล้วโคตรคุ้ม คันนี้เราสามารถนะครับ เปิดประตูท้ายรถนะครับ ด้วยรีโมทได้ด้วย นี่ครับ นี่ ขอบอกกันเลย ด้านนี้ครับ ที่ชาร์จ wall charge นะครับ ที่ชาร์จในบ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของที่ชาร์จของตัวติดผนัง ตัวนี้จะมีของตัวลมมาให้นะครับ ตัวเติมยางลมนะครับ ด้านนี้แต่ไม่มีล้ออะไรนะครับ เพราะว่าเขาออกแบบมาเพื่อที่ว่าให้เติมลมได้ และความสวยงามของน้องเขานี่ หุ่นน็อตเนิร์ดเม็ดองเม็ดอาร์นี่ตำแหน่งเดิมหมดเลยครับ ตะคงตะเข็บนี่โคตรสวย คือคันนี้เขาบอกครับว่าเขาใช้เป็นแคมปิ้งก็ได้เพราะอะไรไหมครับ อันนี้สามารถถอดออกได้ อันให้ดูก่อน นี่ แล้วพับเบาะใช่ไหมครับ อ่ะเราดึงนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ พับเรียบไปเลยก็ได้ โคตรดี เพิ่มพื้นที่โดยสารนะครับ จุคนก็ได้จุของก็ได้ และคันนี้ผมทำโปรโมชั่นราคาแค่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน ดูอยู่รถมือหนึ่งที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน พร้อมโปรฟรีดาวน์พนักงานรายวันรายวิคออกได้ นี่แหละ บอกได้เลยว่าคันนี้ฟรีดาวน์ต้องคันนี้เลย และบอกได้เลยว่าโคตรคุ้ม คิดง่ายๆครับ เราวิ่ง สามร้อย กว่าโลเนี่ย แล้วเติมน้ำมันแค่ สองร้อย กว่าบาท คุ้มมาก ประหยัดมาก ใครใช้ชีวิตนะครับ อยู่ในกรุงเทพในเมืองคันนี้โคตรคุ้ม มาดูต่อดีกว่า แล้วบอกได้เลยครับ สผิวพรรณน้องนี่โคตรดี เดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้ดูเป็นไงบ้าง คือจุดเด่นเขามีเยอะมากครับ เปิดให้ดูกันเลย นี่ครับ โห ความสวยงามน้องเขาส่งประกวดน็อตเนิร์ดนี่ตำแหน่งเดิมหมดเลยครับ ใครได้คันนี้ไปโคตรคุ้ม เดี๋ยวผมสตาร์ทดูดีกว่าเป็นไงบ้าง นี่คือสตาร์ทรถแล้วนะครับ เงียบแรงตามสั่ง มาดูข้างในดีกว่า อันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มมาดูข้างในเดี๋ยวว่า และซื้อไปข้างในมีอะไรบ้าง มา ด้วยความเป็นรถกึ่ง เอส ยู วี นะครับ เรา rack จากหลังคาก็มีด้วย มา เรามาเปิดดูดีกว่า นี่ เซ็นทรัลจอไฟฟ้านะครับ เบาะหนังนะครับ แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าด้วย ด้านนี้ปรับได้แปดทิศทาง ยังไม่พอ ไฟหน้านะครับ สามารถปรับระดับนะครับ เลือกของคนนั่งได้ว่าไฟสูงไฟต่ำได้ด้วย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และคันนี้ขอบอกนะครับ วิ่งแค่ ห้าหมื่นสองพันหกร้อย โล บ้าไปแล้วเข้าศูนย์ตลอด และคันนี้ขอบอกกันเลยว่าแบตเตอรี่ อี วี เขานะรับประกัน แปด ปีนะครับผม ซึ่งเยอะมากๆเลย แล้วด้านนี้ก็จะมีของตัวนี่ครับ นี่เกียร์นะครับ อาร์ เอ็น นะครับ ตัวด้านนี้ก็จะเป็นโหมดนะครับ ตัวเคอร์ตัวนี้คือโหมดที่ว่าถ้าเราปรับนะครับ เราลงทางชันใช่ไหมครับ มันจะดึงไฟฟ้าคืนมาให้เรา โคตรดี ยังไม่พอแบตเตอรี่สามารถบอกด้านนี้ได้เลย นี่ครับผม เดี๋ยวให้ดูนิดนึง นี่ครับ แบตเตอรี่เห็นไหมครับ นี่ด้านนี้เลย แล้วถ้าเป็นจอระบบสัมผัสนะครับ มันจะมีโหมดให้เลือก แล้วก็มีแบตเตอรี่โชว์ด้วย เรียกว่าวิ่งได้ระยะทางขนาดไหน มันบอกหมดเลย บอกได้เลย ไม่ต้องกลัว แล้วดูความกว้างนะครับ ผมตัวอย่างนี้นั่งเนี่ย หัวไม่ติดนั่งสบายมากๆ เพราะมันกว้างจริง ยังไม่พอ ผมขอบอกจุดขายที่ผมชอบอีกอันนึง นี่ครับ ตัวนี้คือ หลังคาซันรูฟ ซึ่งเขาเปิดได้กว้างมาก กว้างขนาดไหน เดี๋ยวผมทำให้ดู เราจะเปิดเนี่ยตัวนี้นะพอเปิดสุดใช่ไหมครับผม นี่ ตัวนี้เราสามารถหมุนทางด้านนี้นะครับผม นี่ ให้มันสุดไปเลย โอ้โห ดีอะ ยังยังไม่พอ นี่ครับ คือเรียกว่าเปิดได้กว้างสุดๆ ถ้าเราต้องการนะครับผม Open Air คันนี้ตอบโจทย์แน่ๆเลย โอ้สวยอะ ราคาถูกด้วย เดี๋ยวรบกวน เดี๋ยวผมนั่งนี่นะให้ดูว่านั่งหลังเป็นไงบ้าง ปึ๊บ โอ้โห กว้างมาก และ แอร์แบ็ก นะครับ เขามีเต็มๆ มีทั้งเบาะ ทางด้านเบาะนี่ครับ ทางด้านหน้า ด้านข้างด้วย ความปลอดภัยก็มาเต็มที่ และอย่างที่บอกครับ คันนี้พนักงานรายวันรายปีออกได้ ฟรีดาวน์ได้ด้วยราคาอยู่แค่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน ดูอยู่แล้วหมื่นที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน พร้อมโปรฟรีดาวน์ ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว อี วี คันนี้ถูกที่สุดในตลาด และสวยขนาดนี้ไม่มีที่ไหน เพราะว่าวิ่ง ห้าหมื่น โลเอง ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยครับ ติดตามไว้ด้วย คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ